ผักของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห อันนี้ต้นเดียวนะคะ นี่พลิกกลับด้านมานี่โอ้โห ฟังเสียงก็รู้ค่ะว่าเขาจะสดและน่ากินแค่ไหนค่ะ นี่แค่หนึ่งดอกนะคะ ใส่ลงไปในตะกร้าค่ะ โอ้โห เต็มตะกร้าเลยค่ะ วางลงไปค่ะ โอ้โห เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ ห้าสิ่งทำให้ผักเราสวยงามไวโตไว แถมยังป้องกันมด เพลี้ย หนอนแมลงได้ดีค่ะ วัสดุชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำหมักจากกาแฟดำและยาฉุน ช่วยเรื่องการไล่แมลงได้ดีค่ะ ไล่แมลงไล่เพลี้ย ไล่หนอนได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวบำรุงให้พืชผักของเราโตไว เร่งดอก เร่งผล เร่งใบ เร่งรากได้ดีค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกะปิค่ะ กะปินี้นะคะ เร่งเขียวได้ดี เร่งรากได้ดี แถมใบสวย ต้นอวบใหญ่ได้ค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นผงชูรสที่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ อันนี้ช่วยเร่งราก เร่งใบ เร่งลำต้น เร่งดอก เร่งผลได้ดีค่ะ วิธีทำเราจะนำทั้งห้าสิ่งนี้มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆค่ะ เราก็จะเตรียมภาชนะมาค่ะ แล้วเราก็จะใส่ ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำซาวข้าวค่ะ ในน้ำซาวข้าวนี้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินจากข้าวค่ะ แล้วตามด้วยกะปิค่ะ กะปิเราจะใส่หนึ่งช้อนค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วให้เราละลายกะปิในน้ำนะคะ ให้เข้ากันดีๆค่ะ ให้กะปิของเราละลายเลยนะคะ เราจะใส่น้ำที่เราหมักไว้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาไล่แมลงนะคะ ที่เราหมักจากยาสูบยาเส้นนะคะ แล้วก็มีกาแฟดำนะคะ เราใส่ลงไป สองช้อนค่ะ ไล่มด ไล่หนอน ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้เราจะใส่ลงไป สองฝาค่ะ หนึ่ง สอง แล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปผสมน้ำค่ะ แล้วทำการราดรดหรือฉีดพ่นได้เลยนะคะ น้ำสิบลิตร เราใส่ลงไป สามช้อนค่ะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จะสังเกตว่าเวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ย กลิ่นที่เขาเอ่อฟุ้งขึ้นมาเนี่ยจะมีกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ แล้วก็จะมีกลิ่นของยาสูบ ยาสูบ ยาเส้น ยาฉุนค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นของกาแฟดำค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นของกะปิค่ะ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็นำไปรดพืชรดผักของเราได้ค่ะ กรีนโอ๊กพัดกำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็ราดรดลงไปได้เลย นี่ก็จะเป็นกรีนคอสค่ะ นี่ค่ะมะละกอของเราลดลงไปเลยกะหล่ำปีช่วงนี้นะคะแมลงเยอะหนอนเยอะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักเลสนะคะประเภทผักสลัดค่ะแล้วก็ราดรสบำรุงให้เขาโตไวได้เลยค่ะนี่ก็เป็นผักบุ้งนะคะในผักบุ้งเนี่ยเขาจะมีหนอนแมลงเยอะนะคะเราก็ใช้สูตรนี้ในการราดรสลงไปเลยค่ะ ต้นพริกนะคะราดรสหรือฉีดพ่นได้เลยค่ะ มะเขือค่ะมะเขือนี้ชอบมีแมลงหวี่สีขาวเราใช้สิ่งนี้ราดลงไปเลย ผักสลัดช่วงนี้งามมากเลยค่ะ แค่นี้ค่ะผักของเราก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราก็มาตัดผักไปรับประทานค่ะ โอ้โห อันนี้ต้นเดียวนะคะ นี่พลิกกลับด้านมานี่โอ้โห ฟังเสียงก็รู้ค่ะว่าเขาจะสดและน่ากินแค่ไหนค่ะนี่แค่หนึ่งดอกนะคะใส่ลงไปในตะกร้าค่ะโอ้โหเต็มตะกร้าเลยค่ะ แล้วเราก็จะตัดดอกที่สองนะคะ นี่ตัดขึ้นมาก็จะประมาณนี้เลยก็จะเต็มฝ่ามือพอดีค่ะ นี่แล้วก็เด็ดด้านหลังออกนะคะ เสียงแบบอื้อหือกรอบมากเลยนะคะ นี่ดอกที่สองวางลงไปค่ะโอ้โหเกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่ต่อมาก็จะเป็นผักกรีนคอสค่ะผักกรีนคอสนี่นะคะเราก็ใช้ สูตรนี้นะคะสิ่งนี้นะคะในการราดรสแล้วก็บำรุงผักของเราผักของเราก็เลยสวยแบบนี้ค่ะ เราใช้ประมาณเจ็ดวันต่อครั้งนะคะนำมาราดรดลงดินนะคะนอกจากนั้นเรายังสามารถฉีดพ่นทางใบได้ด้วยนะคะนี่ผักของเราก็จะสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่สีเขียวสวยสดน่ารับประทานมากเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บผักใส่ตะกร้าไปไว้กินที่บ้านเลยนะคะนี่ตะกร้าของเราก็จะมีผักสดๆที่เราปลูกเองค่ะเราปลูกเองโดยเราใช้ปุ๋ยหมักที่เราหมักเองนะคะแล้วก็น้ำหมักที่เราหมักเองเป็นผักอินทรีย์ปลอดสารของแท้เลยค่ะนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจของเรานะคะที่เราปลูกผักไว้กินเองแถมยังนี่สวยสดใสน่ารับประทานมากเลยค่ะคลิปนี้นะคะพี่แหลมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของ LadyBanna มาตลอดถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ